สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปตบสกอร์กับ Hati ครับ โดยตัวละครที่ผมจะใช้ในรอบนี้นะครับ แน่นอนต้องเป็นตัวละครใหม่อย่างลุงเทียนะครับ ซึ่งทีมที่จะใช้นะครับ เอาจริงก็เป็นขาประจำนะ จะมีเป็นเฟรนะครับ Ultimate escanor ลุงเทีย แล้วก็โดนาแดงครับ ซึ่งเฟรของผมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเขานะ
燦爛たる光は
นี่ครับ
闇をも飲み込む。
ยังไม่ได้ปลดนะ และจากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ ผมว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นง่ายเลยนะครับ เพราะว่า damage เนี่ยมันแบบบ้าพลังกันทั้งทีมนะสำหรับจุดเด่นของเทียนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ไปได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE เลยครับ เพราะเอกลักษณ์ของเขาครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ เขาจะมอบเอฟเฟกต์คลุ้มคลั่งให้กับพวกพ้องที่กำหนดนะครับ นอกจากนี้เทียเนี่ยยังสามารถยั่วยุศัตรูเป็นระยะเวลา1 turn ได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ยั่วยุ1 turn ตรงนี้เนี่ยมันช่วยเหลือตัวอื่นในการแทงได้ turn แรกนะครับ และตัวเทียเองนะครับ เมื่อรับ damage เสร็จปุ๊บ เวลาที่เขาเลือดน้อยเนี่ยเขาก็จะสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม damage ที่พวกพ้องคนดังกล่าวอีก 5% ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วม 1 คน ซึ่งพวกพ้องที่กำหนดนะครับก็จะมีตัวละครที่มีอัตลักษณ์ Ragnarok กับเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับสำหรับทีมเราที่ใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะมี 3 ตัวนะ จะมีเป็นเฟย์โดนาแล้วก็เทียนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเพิ่ม Critical Damage ตนเอง 45%ส่วนเอฟเฟกต์ลดความต้านทาน Critical ของศัตรูเนี่ยอันนี้ส่วนมากมันจะใช้กับบอสไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน และที่เด็ดของเทียเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์คลุ้มคลั่งเลยเพื่อนๆ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตี 1.5% สูงสุดอยู่ที่ 50% นะครับ ต่อพลังชีวิตที่ลดลง 1% ได้นะ และยังเพิ่ม damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยวอีก 15% ด้วยครับสำหรับ Support Artifact นะครับ แน่นอนจะเป็นเซตกวางนะ โอเคก็ถ้าพร้อมนะครับ มาดูทีมนี้เลยครับ 3 2 1 ไปครับ ก็ห้องแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับ ห้องแรกไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราใช้การ์ดโดนาได้เลยครับสำหรับชั้น 1 ชั้น 2 เนี่ยผมว่าใช้การ์ดโดนา2ใบได้เลยนะ ไม่ต้องกักเลยครับ ก็ใช้ไปเลยนะครับ2ใบ แล้วก็เคลียร์การ์ดไปครับ ไป ของเทียเนี่ยการ์ดหมู่ไม่ต้องเก็บไว้เยอะก็ได้นะเพื่อนๆใช้ออกไปเลยนะครับ เพราะว่าตีเป้าเดียวเนี่ยเป็น damage หลักนะครับ หวดไปครับ เอาจริงโดนาแดงนี่ <laughs> ยังไงก็ควรมีติดทีมไว้นะคือถ้ามีเนี่ยมันเล่นสบายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกจหรือว่าทำให้ทีมเนี่ยสามารถฟื้นฟูเลือดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ หมามันจะตีแต่เทียนะ turn แรกไอ้ skill เป้าเดียวเนี่ยอันนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าเทียเราเวลาสวนมันก็จะแรงด้วยนะครับก็มา turn 2นะครับ ก็ หัวโดนาไปอีกทีแล้วกันแล้วก็ เทียเคลียร์ไปนะครับ ไป turn หน้านี่ไม่รู้ว่าจะมีถอนตั้งท่าหรือเปล่านะ <laughs> ulti มาเกือบทุกตัวแล้วด้วย ถ้าไม่มีถอนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ulti เก็บไปเลยนะครับห้องแรก โอ้โห ulti ครบทุกตัวมา ต้องใช้เนี่ย2ตัวนี้แหละ แล้วอันอื่นเดี๋ยวผมเคลียร์การ์ดไปแล้วกัน โอเค ตายไหมนิดเดียวไม่เป็นไรถือว่าเป็น buff ล่วงหน้านะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> โคตรแรงนะจริงๆ เข้าสู่ phase ที่2นะครับ ก็ชั้นแรกชิวๆนะครับไม่มีอะไรน่ากลัว ไป ulti ไปเลยคู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมรวมป่าไว้แล้วกันขยับป่าไว้หน่อย โอเคไม่ตายนะครับ เอาจริงผมคิดว่าตายเนี่ย ไม่เป็นไร ก็มาเดี๋ยวผมเก็บเกจไม้ตายครับ ตอนที่จบเฟสที่3อ่ะเราควรให้เลือดทุกตัวนะครับกลับคืนมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็อันนี้ป่าเกตเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้ ไปเฟร2ใบ เรียบร้อยครับ เอาจริงอันติป่าตัวเดียวก็น่าจะอยู่หรอมั้งห้อง ชั้นหนึ่งเนี่ย ก็ไป ตายไหม ไม่ตายครับไม่เป็นไร เก็บไปเฟล
相手になろう。
เฟลครับ แรงแน่นอน เรียบร้อยครับโคตรแรงนะ <laughs> เฟลมากับเทียเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ
太陽は沈んでもまた昇る。
โอเค ก็มาชั้นที่2ครับ สำหรับชั้น2นะครับ step เล่นเอาจริงก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆใช้โดนานะครับ2ใบหรือถ้าอยาก save ก็ใบเดียวก็ได้นะแล้วก็เคลียร์การ์ดครับ ไป ค่อยๆตอดไหมครับตอนแรกเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค สวยงามมาก ขอแรงๆ ครึ่งหลอดอยู่ มาครับ เดี๋ยวผมใช้แบบนี้นะแล้วก็ ป๋า2ใบไปเลย
これはどうだ。
เผลอๆอาจจะตายเลยนะผมว่า เทียร์ไหวไหม โอเคได้อยู่ครับได้อยู่เรียบร้อยครับห้องแรก
これは
ไม่ต้องรอทอนนะครับ มาเข้าสู่เฟสที่2นะครับก็เฟสที่2เนี่ย คือเราใช้เทียร์ buff โจมตีคือมาได้เลยนะ แล้วก็หวดไปเลยก็ได้ครับ ulti ป่าเนี่ยเก็บไว้ดีไหม จริงๆก็เก็บไว้ได้นะ ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไป น่าจะไม่พอ damage เฮ้ยพอเปล่า ไม่พอครับขาดนิดนึงไม่เป็นไร ได้อยู่ ulti เราเหลือ2ตัวนะครับก็เข้า wave มาเผลอๆอาจจะจบได้เลย โอ้โหเดี๋ยว กัดซะแบบ โคตรเจ็บ มาเดี๋ยวผม ถ้างั้นงี้ก่อนเก็บเกตครับแล้วก็ ให้เทียร์นะครับ ไป
いいだろう。
โอเคเรียบร้อยครับ มาห้องบอลแล้วครับกับ ulti 3ตัว ต้องตายแล้วล่ะ <laughs> ulti มาขนาดนี้ โหโดนาโดนแช่ด้วยไม่เป็นไรเลือดเต็มอยู่แล้วนะไปครับ โอ้โหอันสุดท้ายใช้ใครดีเนี่ย เหลือแต่เบาๆ ตายไหม ไม่ตายอ่ะ โอเคไม่เป็นไร เราเกาไว้ครับเกาไปก่อน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มา โดนาไป ปิดจ็อบแน่นอน เอาจริงทีมนี้คือแบบมันเล่นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยเพื่อนๆเพราะว่า damage มันล้นนะครับ เดี๋ยวดูดิ
相手になろう。
ย้ำอีกทีนะว่าเฟย์เนี่ยยังไม่ได้ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับคือถ้าปลดเนี่ยมันจะแรงกว่านี้อีกนะ
目がくらむだろう。
โอ้โหไม่ตายไม่เป็นไร <laughs> เกาไปครับเกาไป
相手になろう。
เรียบร้อยครับชั้น2ครับมาชั้นสุดท้ายครับ
太陽は沈んでもまた昇る。
สำหรับห้องสุดท้ายนะครับวิธีเล่นก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆเราเก็บการ์ดถอนตั้งค่าไว้นะห้องสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้เยอะนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างถึกนะ แต่ว่าถ้าการ์ดขึ้นดีเนี่ย ก็จบใน2 turn ได้ครับหมายถึง phase 1นะ <laughs> ไม่ใช่จบบอสทั้งหมดนะครับ โอเคหมดไป โอเค เดี๋ยวตอนไปห้อง2เนี่ย พยายามเก็บ ulti ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดเราแบบผ่านรวดเดียวได้เนี่ยมันจะสบายมากเลยห้อง2เอ้ยห้อง3มา จบได้ป่าวะ จบได้ป่าวไม่รู้ ลองดูแล้วกัน เซอร์เบอร์เนอร์ โอ้โหน่าจะไม่ได้ ถือว่าได้ ไม่พอขาดนิดนึง <laughs> ขาดนิดนึงครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมเก็บ เกตป่ากับ เฟย์นะครับแล้วเดี๋ยว โอเคมา ก็ เดี๋ยวผม แบบนี้ครับ เคลียร์ไป แล้วก็ ใช้เทียเลยดีไหมใช้เทียบเลยแล้วกันโหการ์ดป่าไม่ขึ้นด้วยว่ะ
目がくらむだろう。
ไม่มีการป่านี่ ลำบากอยู่เหมือนกันครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป ขอมัดหน่อย แรงๆ โอเค อาจจะพอไหว มาเดี๋ยวผมออเลย เรารีบขึ้นเลยครับรีบขึ้นห้องใหม่เลย ไป พอเปล่าไม่รู้ คือถ้าเคลียร์ได้ในช็อตเดียวเนี่ยมันจะแบบสบายมากเพื่อนๆ ผมว่าได้อยู่นะ
相手になろう。
เพราะห้อง2เนี่ยมัน debuff แบบเท่มากครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับไปห้องสุดท้าย buff อะไรวะ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องลดพลังโจมตี 30% ของศัตรู โอ้โหเดี๋ยว ลดพลังโจมตีด้วยเหรอนี่แอบเท่อยู่นะเนี่ย เคลียร์ก่อนนะครับแล้วก็ การป่าไม่มีอีกแล้วอ่ะ ใช้เฟไป
相手になろう。
โอ้โหเจ็บมากๆเจ็บมากๆมา ต้องฮิวกลับขึ้นมาหน่อยครับไม่ไหว อันติไปเลยแล้วก็ เดี๋ยวผมใช้แบบนี้ ไป
いいだろう。
ตาหน้าอันติมา3ตัวนะครับตัว damage โหแต่โดนาผมจะบินก่อนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อได้อยู่มันโดนยั่วยุ อดทนไว้อดทนไว้ โอเคไม่ตายครับ โอ้โหโดนาตายพอดี ไม่เป็นไรเรามีอันติ อาจจะพอไหวมั้ง ไปครับ <laughs> ไหวเปล่าไม่รู้ ไป เหลือหมาดำนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้เราโดนบัฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย หนักเลย ตายไหมเนี่ย
これはどう？
<laughs> เอาจริงแอบหอบหืดขึ้นเลย มา เรามีเพลิงสุดท้ายครับ บ่อยั่นบ่อยั่น ไป
これはどう？
ตายแล้วเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆ <laughs> เรียบร้อยนะ
仲間の。
ได้อยู่ ก็ตอนนี้มันอาจจะดูแบบ <laughs> ทุลักทุเลไปหน่อยนะแต่จริงๆคือตอนผมเล่นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไม่ทุลักทุเลขนาดนี้นะครับไม่เป็นไร เอาเป็นว่าทีมนี้เนี่ยมันผ่านได้เพื่อนๆ ก็สำหรับเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเฟย์เนี่ยผมก็ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage เลยครับ ตามนี้นะแล้วก็ Escanor นะครับโจมตี crit damage เหมือนกัน ส่วนเทียนะครับโจมตี crit damage ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับโดนาใช้เป็นเซตเลือดกับต้านคีครับ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สามารถปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเฟย์ได้นะผมบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยมันจะยิ่งโคตรสบายครับเพราะความสามารถเนี่ยเพื่อนๆลองดูเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่กำหนด 5% ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับและเพิ่ม damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยวอีก 5% ด้วยครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ